พาไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนเยอะมาก แล้วก็อยู่ที่บ้านเงี้ยเขาก็จะชอบแบบร้องเพลง Bodyslam เออคือแบบร้องออกมาเลยอะไรเงี้ยตอนวันเกิดครบสามขวบค่ะพี่ตูนซื้อกลองให้แล้วเราเห็นเลยว่าเขาแบบเขาตีกลองแล้วตรงจังหวะอะซึ่งแบบก้อยยังตกยังตียังแบบว่าเรายังตีไม่ตรงจังหวะเลยอะแต่ว่าลูกเหมือนแบบเขาเขาตีแล้วมันเหมือนเขาฟังเพลงไปด้วยแล้วเขาก็ตีตามจังหวะแล้วมันตรงก็เลยเออเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ สนับสนุนเขาให้ให้ให้ถูกให้ถูกทางถูกที่เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอเคลูกเราสนใจ ดนตรีสนใจเรื่องแบบชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เอ่อชอบตีกลองก็เลยให้เขาเริ่มเรียนตีกลองแล้วจริงๆเราก็ตอนนี้ก็มีติดต่อมาแล้วค่ะใช่ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมามามาเล่นหนังเล่นละครอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าแม่จะ
แวบ
comeback แม่ต้องมาแบบ
เออ
มาแบบไม่ธรรมดาแน่ๆแบบแบบอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยไม่
ไม่เคยเห็น
ไม่เอ่อไม่เคยเห็นแล้วกันอะไรเงี้ย
ๆพี่ก้อยค่ะวันนี้มาร่วมงานเมจิครบรอบสามปีเป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะ ค่ะก็ เอ่ออายุเท่าน้องทะเลเลยใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นแบบอิเวนต์หนึ่งที่แบบน่ารักมากๆเนาะแล้วก็เราก็เป็นคุณแม่ที่เอ่อเรียกว่าก็ยังเป็นเป็นเป็นวัยที่ลูกกำลังอยู่ในวัยที่มีพัฒนาการแล้วก็กำลังซนเลยอะค่ะใช่ค่ะก็ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ
เออ
วันนี้
ส่วนตัวมาใช้บริการเมจิบ่อยไหมคะพี่ก้อยปกติ
ผลิตภัณฑ์ต่าง
ใช่
อาค่ะก็เมจิเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็แน่นอนเขาจะมีนวัตกรรมใหม่ๆอย่างอย่างอย่าง Meiji Easy Q เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นนมผงชนิดก้อนซึ่งมันก็จะสะดวกสบายสำหรับแบบคุณแม่ยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนมันจะเป็นนมผงที่แบบเราอาจจะต้องตวงไปแล้วก็ใส่กระปุกอันนี้ก็คือเหมือนเขาอัดมาเป็นก้อนให้เลยแล้วเราก็แบบพกซองไปแล้วก็สามารถที่จะแบบ เอ่อเดินทางไปด้วยอย่างอย่างก้อยเนี่ยเดินทางบ่อยมันก็จะง่ายกว่าการเดินทาง
ๆ วันนี้ก็เอาน้องทะเลมาออกอีเวนต์ด้วย เป็นยังไงบ้างคะพี่ก้อย
ค่ะใช่ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน้องก็คือสนุกสนานมากคึกคักมากใช่ค่ะ
เรามีข้อตกลงอะไรกับน้องไหมคะก่อนจะออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยว่าวันนี้ต้องมางานนะ
อือฮึ ไม่เชิงเป็นข้อตกลงเนาะคือจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากว่าเฮ้ยนี่คือการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะรู้ว่าอ๋อวันเนี้ยเรามาเรามาที่สวนสนุกมันวันนี้เราเรามาที่สวนสนุกนะแล้วก็จะเป็นแบบมีมีคนมาเยอะๆเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนมาเขาก็แบบอยากมาเจอทะเลนะอยากมาถ่ายรูปกับทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าให้ฟังว่าเหมือน sequence ที่น่าจะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรบ้างเหมือนเหมือนเล่าให้เขาฟังก่อนว่าสิ่งที่เขากำลังจะเจอคืออะไรแต่ว่าด้วยด้วยงานวันเนี้ยที่จัดใน Indoor Playground อะมันก็จะทำให้เขาแบบรู้สึกแบบ
อ่า
สนุกเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนของเล่นเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เยอะ พอน้องทะเลออกงานด้วยเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเห็นแววบ้างไหมคะแม่
อืม แววอะไรดีอะ <laughs>
ศิลปินดารานักร้องอะไรเงี้ย
คือแววของทะเลเนี่ยก็แน่ๆเลยตลก ต้องเป็นตลกแล้วล่ะลูกเรา ไม่หรอกจริงๆแล้วทะเลเขาเขาได้พี่ตูนมาค่อนข้างเยอะค่ะ คือเหมือนกับก้อยก็พาเขาไปเจอคนพาไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนเยอะมาก แล้วก็อยู่ที่บ้านเงี้ยเขาก็จะชอบแบบร้องเพลง บอดี้สแลม เออคือแบบร้องออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ถ้าจะแบบอยู่ๆจะบอกให้เขาร้องเงี้ยเขาจะเขินนะเขาจะไม่ร้อง แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็จะร้องออกมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอเคลูกเราสนใจ ดนตรีสนใจเรื่องแบบชอบฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เอ่อชอบตีกลองก็เลยให้เขาเริ่มเรียนตีกลองแล้วใช่ค่ะอืม
ตอนอ่ะ เรียกว่าดนตรีอยู่ในสายเลือดของน้องทะเลเลย
ก็ว่านะก็ว่ามันมันเหมือนแบบมันก็ส่งต่อด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสนใจของเขาด้วยคือจริงๆคือถ้าถ้าลูกเราไม่ได้สนใจเราก็จะไม่ได้พยายามไปยัดเยียดหรือว่าไป push ให้เขาต้องต้องทำอะไรแต่ว่าพอเราเห็นเขาเอ่ออย่างตอนตอนวันเกิดครบสามขวบค่ะพี่ตูนซื้อกลองให้แล้วเราเห็นเลยว่าเขาแบบเขาตีกลองแล้วตรงจังหวะอะซึ่งแบบก้อยยังตกยังตียังแบบว่าเรายังตีไม่ตรงจังหวะเลยอะแต่ว่าลูกเหมือนแบบเขาเขาตีแล้วมันเหมือนเขาฟังเพลงไปด้วยแล้วเขาก็ตีตามจังหวะแล้วมันตรงก็เลยเออเริ่มรู้สึกว่าอยากจะ สนับสนุนเขาให้ให้ให้ถูกให้ถูกทางถูกที่ก็เลยเออพาเขาไปลองทดลองเรียนตอนแรกคือแบบคุณครูบอกว่าต้องต้องเป็นเด็กห้าขวบขึ้นไปนะถึงจะเรียนได้แต่ว่าลองเอามา test ดูก่อนปรากฏว่าพอ test แล้วแบบเขามีสมาธิแล้วเขาสามารถเรียนแบบสนใจได้คุณครูก็เลยแบบสอนให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบไปเรียน
คือชัวร์แล้วว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นแน่
ก็ต้องรอดูอนาคตเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นความสนใจของเด็กอะสิ่งใหม่ๆคือแบบบางทีเขาก็ยังแบบยังไม่รู้หรอกว่าเขา อ่าวันเนี้ยเขาชอบแต่ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นไปสนใจดนตรีอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แบบแล้วแต่เขาเลยค่ะ
อืมตอนนี้ชินกับการส่งลูกไปโรงเรียนหรือยังคะ
ชินมากเป็นกิจวัตรที่แบบ happy มากๆอะชอบการไปส่งลูกตอนเช้าชอบการไปรับลูกที่โรงเรียน moment เวลาแบบ ลูกกอดเราก่อนเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วพอเราไปรับตอนเย็นคือพอเห็นหน้าเราเขาจะแบบ กระโดดแล้วก็แบบดีใจแล้วก็วิ่งมากอดเรา
เริ่มด้วยที่กี่โมงครับพี่ก้อย
อะไรนะคะ
เริ่มด้วยที่กี่โมงตั้งแต่ตื่น
แปดโมงตอนอะไรนะคะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่แม่ตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
หมายถึงว่าภารกิจการส่งลูกนะ
ภารกิจก็คือตื่นเช้ามาพร้อมกันใช่ไหมอาบน้ำแปรงฟันอะไรก็ไปส่งลูกตั้งแต่แปดโมงแปดโมงเสร็จปุ๊บพอส่งลูกเสร็จก้อยเองอ่ะจะเข้ายิมไปออกกำลังกายแล้วก็โอเคเราก็ออกกำลังกายอะไรของเราเสร็จกลับมามาดูแลคนเล็กต่อยังมีอีกคน <chuckles> น้องน้องเวลาตอนนี้ก็ขวบหนึ่งแล้วกำลังแบบน่ารักมากพูดพูดจ้วยจ้วยแจ้วจ้วยแจ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะภารกิจก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พอตกบ่ายก็ไปรับลูกที่โรงเรียนบางทีก็พาน้องเวลาไปด้วยเขาจะได้แบบเหมือนชินว่าแบบอ๋อนี่ไปรับพี่ที่โรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าตอนนี้แม่ manage เวลาได้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
โอเค โอเคค่ะ
คนที่สามว่าไงครับแม่
คนที่สามเหรอคะ <chuckles> อะฮะ
มีทะเล เวลา
โอเค มีทะเล มีเวลา มีมีอะไรอีกดีคะเปิดโหวตเปิดโหวต
อ่า เออ เออ
น้องคลื่นมีทะเลน้อง
น้องคลื่นเหรอ
เออ คลื่น
น้องอาทิตย์ไหม
เออ
อาทิตย์
น้องฟ้าไหม
เออน้องฟ้าไหม
เออ
หรือจะเป็นน้องภูเขา
ภูเขาก็ดี แต่ไม่มีดีกว่า
เออ
สอง คนพอแล้ว ค่ะ คิดว่าคิดว่าพอแล้ว
ถ้าเข้าโรงเรียนทั้งสองคนเข้าโรงเรียนทั้งสองคนแล้วจะไม่เหงานะคะมีแม่อยู่บ้าน
ก็คนเล็กก็ยังไม่ให้เข้า
เอ
เพราะว่ายังแบบ
อ
เออ ขวบเดียวเอง อยู่กับเราอีกสัก สอง ปีแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าทีเดียวค่ะ
อันนี้คุณแม่ตั้งใจคือจะมีแค่สองคนใช่ไหม
ณ ตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าเท่าที่คุยกับพี่ตูนไว้ก็ ก็ สอง คนก็กำลังดี ทะเลกับเวลา
แต่ถ้าอีกคนอาจจะได้ครบวงเลยเป็นนักร้องนักดนตรีมือกีตาร์มือกลอง
เออ สี่ คนก็ได้ <laughs> สี่ คนก็ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ โอเค
แล้วก็เห็นบ้านใกล้เสร็จนะคะ
น่าจะเสร็จปีนี้ค่ะ รอชมนะคะ
บานปลายไป
ค่ะ เรียกว่าสามีน่าจะร้องเพลงจนแบบคอแตกไปแล้วอะ รับงานแบบฉ่ำมาก
อ่าอ่า
ค่ะ ใช่
เรื่องนี้พี่แม่แบบสนใจแบบรับงานวงการบันเทิงมาไหมคะหรือว่าก็ยังดูน้องเวลาก่อน
อา จริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มีติดต่อมาแล้วค่ะใช่
แวบแวบ
ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมา มา มาเล่นหนัง เล่นละครอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู
แสดงว่ามีรับไปแล้ว
อา <laughs> เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูค่ะใช่ค่ะ
เป็นบทที่เราคุ้นเคยกันไหมคะแม่
ไม่สิถ้า
เอ
ถ้าแม่จะ
อ
comeback แม่ต้องมาแบบ
เออ
มาแบบไม่ธรรมดาแน่ ๆ แบบ แบบอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เคย ไม่
ไม่เคยเห็น
ไม่ เอ่อ ไม่เคยเห็นแล้วกัน อะไรเงี้ย เออ อาจจะเป็นเป็น
เร็วๆนี้แน่นอน
เป็นบทบาทใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การตัดสินใจมันยากนะพี่ก้อยเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกเราจะห่างจากลูกอะไรเพราะมันก็ใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำ
อือฮึ ค่ะ คือ อ่า ถามว่าตัดสินใจยากไหม ก็พอสมควร เพราะว่า เพราะว่า หนึ่ง เรื่องบทก็สำคัญ สอง คือเรื่องเวลาเพราะตัวก้อยตอนนี้อยู่ภูเก็ตเป็นหลัก
อืม อืม
ทีนี้เวลาการที่เราจะเดินทางมาถ่ายแบบ ในกรุงเทพหรือต่างสถานที่ อะไรเงี้ย มันต้อง มันต้อง manage เวลาดี ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เอ่อ เราสามารถจัดสรรเวลาได้ แล้วก็เรื่อง เรื่องคิวงานมันลงตัว มันก็ทำได้ ก็ถ้า แล้วก็ถ้าสามี โอเคที่จะให้เราทำด้วย อะไรเงี้ย คือเหมือนกับเราก็ต้องคุยกันเนาะ เพราะว่ามันต้องมีการจัดสรรเรื่อง เรื่องของเวลาด้วย เพราะพี่ตูนก็ทำงานเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่ตูนเขาตามใจก้อย
แต่ถ้า
เหมือนเขา เขาก็อยากให้เราได้ทำในสิ่งที่เรา เรารักแหละ อะไร
หรือว่าจะจ้างพี่เลี้ยงดีไหมคะแม่หรือว่าอยากดูแลด้วยตัวเองเลย
อือฮึ จริง ๆ ก็มีพี่เลี้ยงนะคะใช่
มี
แต่ว่าเราก็ยัง เป็น เป็นแม่ full-time อะ เราก็ยังต้องดูแลลูกเป็นหลัก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ๆ ๆ มีคน มีพี่เลี้ยง มีคนช่วย แต่สุดท้ายเราคือคนที่ต้องแบบ organize ทุกอย่าง เราต้องดูแลลูกเป็นหลัก ใช่
ล่าสุดไปคอนเสิร์ตปังมี่มาด้วยคุณแม่เป็นไงบ้าง
คอนเสิร์ตพี่มี่ใช่ไหมคะก็คือ
ใช่
เอ่อ พี่มี่ทำคอนเสิร์ตการกุศลอันนี้ให้โรงพยาบาลรามาธิบดีเนาะ ก็ ก็ ด้วยความที่ เอ่อ ตัวก้อยกับพี่มี่เนี่ย คือเราไม่ได้เจอกันนานมากๆ เราก็รู้ว่าเหตุผลที่พี่มี่ทำคอนเสิร์ตเนี้ยคือ คือ เอ่อ เรื่องของคนในครอบครัวที่มีอาการป่วย แล้วก็ต้องไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแบบ ก้อยก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากจะไปให้กำลังใจพี่มี่ที่งานด้วย แล้วก็ไปเหมือนกับ เอ่อ สนับสนุน เอ่อ เรื่องของการกุศลของโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็พี่ตูนเป็น guest ในงานด้วย
อืม
ค่ะ ก็เลยเรียกว่า เออ ตั้งใจที่จะ เอ่อ มาจากภูเก็ตมา มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อืม
ค่ะ
วันนั้นพี่ตูนขึ้นร้องบนเวทีก็
อือฮึ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเขิน
อ๋อ
ยังไงครับพี่ก้อยอันนั้น
<chuckles> อ๋อ เรื่องนั้นใช่ไหม
เออ
ก็คือพอดีอยู่หน้ามั้ง แล้วมันคงเห็นแหละ เออ ปกติก็อยู่ไกล
เออ
ๆ ไงคะ เขาก็จะไม่ได้เห็นเราหรอกว่าเราแบบดูอยู่ตรงไหน
อืม
แต่ว่าวันนั้นแบบนั่ง นั่งแถวแบบประมาณ สาม สามสี่ แถวจากข้างหน้า แล้วก็เขาคงเห็นเราพอดี อะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบนิดหนึ่ง
เออ
คิดคิดคิดว่ามันเป็นค่วามตั้งใจของเขาไหมคะเพราะว่าร้องเพลงนั้นแล้วก็เหมือนหา
<laughs> ใช
สื่อถึง
เราเออ
คือเขา เขาก็คงเห็นก้อยแหละ แล้วก็คงแบบว่าเหมือน
เออ
เรียกว่าอะไรดีอะ ก็ทำแบบ เหมือนแบบทำให้ใจเราเต้นแรงนิดหนึ่ง
เออๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ ๆ ๆ ๆ
เหมือนแบบว่า เออ แอบบอกรักผ่าน อะไรไปอะไรอย่างงั้น <chuckles> ไม่
มีสามสี่ต้องมาแล้วล่ะแม่
ๆ ก็คือมันไม่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบ
อา
คือปกติพี่ตูนเขาจะเป็นคนขี้อายไง เราก็ไม่ค่อยได้
อืม
ได้กุ๊กกิ๊กผ่านสื่ออะไรมากมาย
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย แต่ ณ ตรงนั้นมันคงเป็นโมเมนต์ที่แบบเขา อะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ ๆ เขาก็คิดขึ้นมา แล้วก็มองมาที่เรา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีค่ะ ชอบ <laughs> ชอบให้ทำบ่อย ๆเออก็ใจฟู
เออปกติเขามี moment น่ารักน่ารักแบบนี้กับเราบ่อยไหม
เออหวาน ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ก้อย
ถ้า ถ้าส่วนตัวก็มีแหละ แต่ว่ามันก็คือ
อืม
มันก็จะอยู่กันแค่ สอง คนไง แต่อันนี้มันคือแบบว่า เฮ้ย แบบคนเต็ม
ทั้ง
ใน
เลย
ประเทศ
ประเทศอะ
อะไรเงี้ยคนเต็มเลย ร้องเพลงอยู่แบบ เออ มันก็เป็น
เออ
อืม ก็น่ารักดีก็น่ารัก
อา
ค่ะ
อา อีกหนึ่ง
ค่ะ
โมเมนต์ดีกว่าค่ะ เขินไหมคะสำหรับคู่ของเบลล่า อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
บนเวทีคอนเสิร์ต
เอ่อ ก็ ก็ยินดีกับน้องมากกว่า
อา
ก็แบบ ก็ชอบเห็นคนมีความสุขอะ แล้วก็แบบ เออ เหมือน เหมือนเราก็เห็นน้องมานานเนาะ แล้วก็ เออ วันนี้เขา เขาดูมีความสุขอะ เราก็ดีใจกับเขา
เห็นพี่ก้อยไปถ่ายรูปกับเบลล่าด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างคะผู้จัดการคนใหม่ของเบลล่า
ๆ
หล่อไหมคะ?
เห็นไหมคะเรา
อ๋อ มีเห็นแวบ ๆ ค่ะ แต่ว่าไม่ได้คุยค่ะใช่
อา อา
ค่ะ
อีกเรื่องนึงเห็นพี่พี่ก็พี่ก้อยโพสต์ว่า
อืม
เริ่มการเข้าวงการของพี่ก้อยค่ะมาจากการไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่
อ๋อ ใช่ เออ เรื่องนี้ก็แบบไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ
เออ
คือมันเป็นยุคแบบยุคสมัยแมวมอง อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ก้อยไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่ที่ เอ่อ ธรรมศาสตร์ จำได้เลย แล้วตอนนั้นเพิ่งจบ ม. หก แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ต แล้วก็มีแบบเหมือนแมวมองจากแกรมมี่อะค่ะ มา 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 มาขอเบอร์เพื่อแบบไปแคสต์ เอ่อ งานที่แกรมมี่ อะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็แบบยังเด็ก ๆ อะ ยังไม่รู้อะไรก็ไป แล้วปรากฏว่าก็ ก็ได้เป็นพิธีกรของแกรมมี่ตั้งแต่ตอนนั้น อะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนจำได้ว่า เฮ้ย การไปดูคอนเสิร์ตพี่มี่ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิตนะที่เราแบบเหมือนซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตที่ ที่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทำให้เป็น เป็นการเริ่มต้นการทำงานจนถึงทุกวันนี้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่
คือเหมือนพี่มี่ก็เป็นหนึ่งใน ส่วนในชีวิต
พี่มี่คือเป็นศิลปินที่ก้อยรักมาก เป็นเป็นคนที่แบบ เหมือนเขา special มากๆในในในความรู้สึกของเราอะค่ะ คือการที่เราจะสมัยนั้นนะเนาะเด็กม หก ซื้อเก็บตังค์ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูใครสักคนเราต้องรู้สึกแบบ ว่าเขาคือคนพิเศษของเราจริงๆ แล้วเราเราชอบผลงานชอบเพลงชอบตัวตนของเขา นั่นแหละ ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังรักพี่มี่ไงก็รักเหมือนเดิม
แล้วมีเก็บตังค์ไปดูบอดี้สแลมบ้างไหมคะ
โอ๊ย อันนั้นไม่ต้องเก็บอะค่ะ
เออ
<laughs> ไม่แต่ว่าแบบเวลาบอดี้สแลมจัดเอ่อคอนเสิร์ตการกุศลนะก็ซื้อบัตรนะ
เอ
เราได้ทำบุญด้วยไงนึกออกปะเออแต่ว่านอกนั้นก็ก็อยู่หลังเวทีไปอะไรอย่างงี้อืม
อ